คุณนิพนธ์บุญญามณี คุณสรรเสริญแก้วกำเนิด ผมมาท้าคุณถกเรื่องเกี่ยวกับการขายชาติขายแผ่นดินนะครับ ในประเทศอื่นๆก็ให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้ครับ แต่เขามีมาตรการป้องกันการขายชาติครับ เช่น มาเลเซีย ต่างชาติซื้อได้ครับ แต่ต้องซื้อในราคา 8 ถึง 16 ล้านบาทขึ้นไปเท่านั้น ราคาที่ประชาชนซื้อทั่วไปห้ามซื้อครับ เดี๋ยวจะแย่งชาวบ้านซื้อชาวบ้านจะเดือดร้อน ในสิงคโปร์ ในฮ่องกงต่างชาติก็ซื้อได้ครับ แต่ต้องเสียภาษีเข้าหลวง 35-40% ทันทีที่ซื้อครับ จะได้นำเงินมาพัฒนาประเทศ แต่บ้านเรากลับแทบไม่เก็บครับ ในประเทศไต้หวันต่างชาติก็ซื้อได้ครับ แต่ภายใน 3 ปีแรกห้ามขายต่อเพื่อป้องกันการเก็งกำไร ในออสเตรเลีย ประเทศฝรั่งแท้ๆก็ให้ต่างชาติซื้อได้ครับ แต่ ห้ามขาย ให้คนต่างชาติในฐานะบ้านมือสองนะครับซื้อได้แต่บ้านมือหนึ่ง เพื่อป้องกัน คนท้องถิ่น ถูกคนต่างชาติแย่งซื้อนั่นเองครับ บ้านเราก็ไม่มีมาตรการแบบนี้ ที่สำคัญนะครับ นานาอารยประเทศ เขามี ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างครับ อย่างเช่นคุณชัชชาติไปซื้อบ้านในอเมริกา ตอนนี้ราคา70 ล้าน ทุกปีนะครับต้องเสียภาษี 700,000 บาทหรือ 1% เพื่อบำรุงท้องถิ่นครับ แต่บ้านเราแทบไม่เคยเก็บ หรือเก็บตามราคาประเมินราชการที่แสนจะต่ำ นอกจากนี้นะครับเวลาคุณชัชชาติหรือใครก็ตามซื้อแล้วขายได้กำไร ในอเมริกาก็เก็บประมาณ 20% ของผลกำไรครับ บ้านเราก็เก็บเหมือนกันนะครับแต่เก็บน้อยนิด อย่างนี้เท่ากับส่งเสริมให้คนต่างชาติ มาซื้อที่ดินในบ้านเรามาเก็งกำไร และมาขายชาติของเรานั่นเองใช่ไหมครับ ขอท่านโปรดพิจารณานะครับ พร้อมเมื่อไหร่มาพบกับผมนะครับ อย่ามากันแค่2 คนนะครับยกมาทั้งกอง ยกมาทั้งกระทรวง ผมคนเดียวเนี่ยแหละครับจะถกกับท่าน ถ้าผม ถกแล้วแพ้ยินดีกราบแทบเท้าเลยนะครับ แต่ถ้าผมชนะไม่ต้องกราบผมนะครับ ขอแค่อย่าออกนโยบายที่ดูเป็นการขายชาติขายแผ่นดินก็พอครับ สวัสดีครับ